สวัสดีครับ Reading Comprehension ฉบับประชาชนนะครับ วันนี้ผมไปเอาข่าวมาจากสื่อออนไลน์นะครับ ชื่อเมียนมะนาวนะครับ อันนี้เป็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ตีพิมพ์เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาที่ผ่านมานะครับ เเรื่องข่าวอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ คือเราทราบว่าเขามีขบวนการหยุดงานประท้วงกันใช่ไหมครับ การที่ ข้าราชการบางส่วนก็หยุดงานประท้วงนะครับ ประชาชนก็ ลงถนนประท้วงกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็เรียก เรียกการเคลื่อนไหวอันนี้ว่า Civil Disobedience Movement นะครับ หรือว่า ซี ดี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ แต่ว่า ก็ จะมีการตั้งกลุ่มคนที่ช่วยเหลือ กลุ่มคนที่ยอมผละงานประท้วงอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่า พอกลุ่มข้าราชการทั้งหลายเขาหยุดงานใช่ไหม เขาก็จะต้องขาดรายได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีกลุ่มคน อาจจะเป็นพวกกลุ่มดาราบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า คนที่เขาพอมีเงินอะไรเงี้ย เขาก็ เหมือนระดมทุนกันแล้วก็มาช่วยเหลือให้คนที่เขายอมหยุดงานประท้วงเนี่ยเขามีรายได้นะ มีเงินซื้อข้าวกินมีที่อยู่ ถ้าเกิดใครถูกไล่จับอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาอ่านข่าวนี้ดูกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่หัวข้อข่าวเลยนะครับ uh, As civil disobedience movement grows, so do efforts to shore up resistance นะครับ uh, verb หลักอยู่นี่นะครับ โครงสร้างของประโยคครับ verb หลักอยู่นี่นะครับ เสร็จแล้วข้างหลังเดี๋ยวจะมีโครงสร้างประโยคอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนกับ so do I so do something อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น verb อีกตัวหนึ่งก็เหมือนเป็นประโยคมาต่อกันนะครับ อ่ะ ในขณะที่นะครับการเคลื่อนไหว เพื่อต่อต้าน โดยกลุ่มประชาชนเนี่ยนะครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ ความพยายามนะครับที่จะ shore up shore up เนี่ยหมายถึงถ้าเราไปเปิดดิกก็จะหมายถึงคำว่า support นะครับที่แปลว่าสนับสนุนนะครับ ความพยายามที่จะสนับสนุนการต่อต้านอันนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ คำนี้เนี่ยถ้าเป็นคลิปก่อนเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าอันนี้มันมาจากคำว่า disobey นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น verb ใช่ไหมครับ disobey ก็ตรงข้ามกับ obey ที่แปลว่าเชื่อฟังนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นพอ disobey ก็หมายถึงไม่เชื่อฟังใช่ไหมครับแล้วก็ หรือว่าไม่ทำตามคำสั่งเนี่ยนะครับแล้วก็ disobedience นี่ก็เป็นคำนามของคำว่า disobey อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเรียกสั้นๆว่าเป็น ซี ดี เอ็ม แล้วกันนะครับคือการเคลื่อนไหวประท้วงแบบ ซี ดี เอ็ม เนี่ยก็เติบโตขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็ความพยายามที่จะสนับสนุนการต่อต้านอันนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นโครงสร้างประโยคที่เรา เอ่อ เขียนอะไรแบบนี้นะครับ so do แล้วก็อาจจะตามด้วย someone หรือว่า something อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือข้างหน้ามันก็เป็นประโยคมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว so do จุดๆๆเนี่ยก็มันเหมือนกับบอกว่าเออกลุ่มเนี้ยคนเนี้ยนะครับก็ทำเหมือนกับที่ข้างหน้านี้เขาทำเหมือนกันนะครับ อย่างนี้บอกว่า CDM grows ใช่ไหมครับ CDM เนี่ยก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกวัน มีคนเข้าร่วมเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยไอความพยายามที่จะสนับสนุนกลุ่มนี้ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันประมาณนี้นะครับ sense ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูพาดหัวข่าวรองนะครับ As civil servants stage อันนี้ stage ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น verb นะครับ เป็นเป็น verb หลักเป็นแกนของประโยค As civil servants stage walkouts in protest against military rule, new groups are forming อันนี้ก็อีกหนึ่งประโยคนะครับ อันนี้เป็น continuous tense นะครับ New groups are forming to help them meet basic needs อ่ะถอดความนะครับ uh, as civil stage uh, civil servants stage walkouts in protest ก็ในขณะที่กลุ่มข้าราชการนะครับ uh, stage เนี่ยมันหมายถึงเวทีใช่ไหมถ้าเป็น verb ใช่ไหมเออถ้าเป็นนามใช่ไหมครับ พอเป็น verb ก็คล้ายๆกันอะ stage ก็จะหมายถึงการหมายถึงแสดงหรือว่ากระทำอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อันนี้ก็บอกว่าข้าราชการที่เขา walk out in protest ก็คือผละงานประท้วงนะครับ เพื่อต่อต้านการปกครองของทหารนะครับ กลุ่มใหม่ๆนะครับกลุ่มนี้เป็น S นะครับ เติม S มีหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็มีกลุ่มใหม่ๆหลายกลุ่มนะครับ ก็ก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วย them นี่หมายถึง civil servants นะครับ ก็คือช่วยกลุ่มข้าราชการพวกนี้นะครับ ให้ meet basic needs นะครับ เพื่อให้พวกเขาเนี่ย basic needs ผมพูดเป็นไทยๆเลยนะ ก็คือปัจจัยสี่แหละครับ ก็คือให้เขาสามารถยังคงมีปัจจัยสี่ได้ มีเงินกินซื้อข้าวกินอยู่นะครับ อุตส่าห์ผละงานประท้วงเงี้ยนะครับ เราก็ต้องไปช่วยเขาอย่างเงี้ยนะครับผมเน้นตรง civil servants เพราะว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยข้าราชการเขาจะใช้คำนี้นะครับ civil servants ถ้าแปลตรงตัวก็คือผู้รับใช้ประชาชนนะครับ civil มันหมายถึงประชาชนใช่ไหมครับ servants ก็หมายถึงผู้รับใช้ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าภาษาไทยอ่ะมันก็ใช้คำว่าข้าราชการนะครับ ซึ่งข้าราชการถ้าแปลตรงตัวอีกมันก็หมายถึงผู้ทำงานให้พระราชาโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเซนส์ในการเกิดขึ้นของกลุ่มคนที่ทำหน้าที่สาธารณะเนี่ยก็ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของฝรั่งก็คือ คือตั้งแต่ต้นเขาก็เรียกชื่อว่าเป็นผู้รับใช้ประชาชนไปแล้วนะครับ แต่ว่าของบ้านเราก็เซนส์มันมาจากอดีตที่เหมือนกับว่าคนที่เข้าไปก็คือเหมือนทำงานให้หลวงอะนะครับ ก็คือทำงานให้พระราชาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เรียกกลุ่มคนที่ทำงานด้านสาธารณะสาธารณูปโภคเขาเป็นข้าราชการนะครับ อีกคำหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะเห็นนะครับในข่าวนี้นะครับ ของฝรั่งก็จะใช้คำนี้นะครับ public employee นะครับ ก็คือเป็นลูกจ้างของสาธารณะนะครับ ก็ให้ sense เหมือน civil servants นะครับข่าวมันยาวนะครับ ผมตัดมาคุยกันแค่สี่ย่อหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็ดูไปเรื่อยๆนะ อันนี้ผมเอารูปหนึ่งมาให้ดูก็จากเนื้อข่าวเดียวกันนะครับ อันนี้เข้าใจว่าเป็นครูนะครับ อันนี้เขาใส่เครื่องแบบอยู่นะ นี่เป็นเครื่องแบบเขานะครับ เสื้อสีขาวแล้วก็นุ่งสโลงสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็เป็นกลุ่มครูนะครับ ผมขยายรูปให้ดูนิดนึงนะครับ ว่าคำบรรยายใต้ภาพเขาพูดอะไรบ้างเนาะอ่ะอ่าเนี่ยนะครับ public employees นะครับข้าราชการนะครับ ซึ่งมีทั้งครูใช่ไหมครับ วิศวกร หมอพยาบาลเนี่ยก็เข้าร่วมกิจกรรมที่เรียกว่าเป็น CDM ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ดูต่ออ้าวก็เข้าตรงเนื้อข่าวนะครับ uh, in the two weeks since Myanmar's military seized power, resistance has taken many forms, from people banging pots and pans to massive street, street protests นะครับผมแบ่งประโยคกันนะ In the two weeks since seize power นี่ verb อยู่นี่นะครับ แกนหลักของประโยคอยู่นี่ แล้วก็ต่อด้วยอีกประโยคนึงครับ resistance has taken อันนี้เป็น present perfect นะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้เป็นส่วนขยายนะครับ from people banging pots and pans to massive street protests นะครับ แล้วก็จบประโยค um, in the two weeks ก็ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ปกติเราจะพูดว่า in two weeks เฉยๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้เขาใส่ the เข้าไปเพื่อเน้นนะครับ เน้นว่าเป็นสองสัปดาห์เรื่องอะไรนะครับ เขาก็จะขยายต่อว่า since ตั้งแต่นะครับทหารพม่านะครับ ก็ยึดอำนาจนะครับ seize ก็หมายถึงจับกลุ่มอะไรเงี้ยครับ ยึดอำนาจกลุ่มอำนาจนะครับการต่อต้านนะครับ ก็ได้เกิดขึ้นในหลายๆรูปแบบนะครับ many forms ตั้งแต่นะครับ from เนี่ยมันต้องคู่กับ to เสมอใช่ไหมตั้งแต่อะไรถึงอะไรใช่ไหมครับ ตั้งแต่นะครับประชาชนนะครับเคาะหม้อกระทะกันเนี่ยนะครับ ไปจนถึงการประท้วงบนถนนแบบมโหฬารนะครับ massive หมายถึงใหญ่มากนะครับ มีเอ่อมีมวลชนเข้าร่วมเยอะแยะนะครับ มากมายนะครับ but none have shown อันนี้เป็น verb นะครับ more commitment to the cause of restoring civilian rule than the tens of thousands of uh, civil servants who have put their lives and livelihoods on the line by joining the growing civil disobedience movement นะครับอถอดความนะครับ แต่นะครับ ไม่มีใครที่จะแสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับ commitment มุ่งมั่นต่ออะไรครับ มุ่งมั่นต่อการ เอาคืนมาซึ่งการปกครองโดยพลเรือนนะครับ cause เนี่ยมันหมายถึงสาเหตุใช่ไหมที่เราคุ้นกันนะครับมันมันแปลว่าสาเหตุใช่ไหม แต่ว่า cause ในที่นี้มันหมายถึง หมายถึงปณิธานความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ cause มันหมายถึงเส้นทางเพื่อนำไปสู่เป้าหมายก็ได้นะครับก็คือเนี่ยก็ไม่มีใครนะครับที่แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เดินทางไปสู่เป้าหมายที่บอกว่าเราจะเอาการปกครองโดยพลเรือนกลับคืนมานะครับ มากกว่าใครครับมากกว่า civil servants มากกว่าข้าราชการนับหมื่นคนนะครับ thousand แปลว่าพันใช่ไหมครับ ten thousand ก็หมายถึงหมื่นใช่ไหมครับแต่อันนี้เขาเติม s เข้าไปนะครับ ก็คือหลายหลายข้าราชการหลายหมื่นคนซึ่งทำไมครับ uh, have put อันนี้เป็น verb นะครับ have put their lives on the line ที่ผมไฮไลท์สีเขียวไว้เนี่ยนะครับ put on the line เนี่ยก็หมายถึงอันนี้เป็นสำนวนติดปากนะครับ put the life on the line เนี่ยหมายถึง ภาษาไทยก็คือเอาชีวิตไปแขวนบนเส้นด้ายนะครับ ส่วนคำว่า livelihood เนี่ยถ้าไปเปิดเด็กก็จะหมายถึงอาชีพอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเนี่ยพวกข้าราชการนับหมื่นที่เขายอมลางานประท้วงเนี่ย พวกนี้ก็คือยอมเอาชีวิตตัวเองแล้วก็การงานอาชีพของตัวเองไปแขวนบนเส้นด้ายนะครับโดยการไปทำไมครับเข้าร่วม การเคลื่อนไหว ซี ดี เอ็ม อันนี้นะครับซึ่งมันก็มีคนเข้าร่วมมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ อันนี้ก็ ท่อนสุดท้ายเนี่ย by joining แล้วก็ตามมาด้วยพวงยาวๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นวลีขยายที่นำหน้าด้วย gerund ใช่ไหมครับ ซึ่งพอทำนำหน้าด้วย gerund ก็หมายถึงว่ามันจะเป็นตัวขยายในเชิง active ใช่ไหมครับว่า คำที่มาก่อนหน้าวลีนี้ทำอะไรอยู่นะครับก็คือนี่แหละ civil servant เนี่ยเขาก็ มาเข้าร่วม ซี ดี เอ็ม นะครับ เห็นไหมครับอ่ะก็เขาก็มองว่าเนี่ยกลุ่มข้าราชการที่ ที่ยอมผละงานประท้วงเนี่ยก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่นมากกว่า ประชาชนทั่วไปพอสมควรนะครับ ย้อนหน้าต่อไปนะครับ some in this movement have been targeted อันนี้ก็เป็น perfect tense แล้วเป็น อะไรนะเป็น passive voice ด้วยนะครับถูกกระทำด้วย uh, for arrest as the regime carry out carries out late night arrests around the country as part of its effort to crush popular opposition to its rule นะครับแล้วก็จบประโยคอ่ะลองดูซิประโยคนี้หมายถึงอะไรนะครับ บางคนที่เข้าร่วมการเคลื่อนไหวนะครับหมายถึงพวกข้าราชการนะครับ have been targeted ก็คือตกเป็นเป้าหมายนะครับ ในการจับกลุ่มนะครับ ในขณะที่ regime regime นี่หมายถึงกลุ่มคนในที่นี้ก็คือกลุ่มคนที่มีอำนาจปกครองอยู่ครับก็คือกลุ่มทหารที่ยึดอำนาจนั่นแหละ carries out late night arrest ก็คือ เหมือนออกไล่จับตอนกลางคืนนะครับก็ออกไปไล่จับบางคนตอนกลางคืนนะครับดึกๆนะ late night นี่หมายถึงดึกด้วยนะครับ คำว่า carries out ที่ผมทำสีเขียวไว้เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือน two word verb อะครับ เป็น idiom เป็น two word verb ก็คือ verb บวก preposition แล้วมันจะมีความหมายเฉพาะของมันอยู่นะครับเอ่อ carries out เนี่ยจริงๆแปลง่ายๆเลยนะ ก็คือแปลว่าทำนะครับ อย่างอันนี้เป็นอะไรนะ เป็นรูปใช้กับประธานเอกพจน์ใช่ไหมครับ ต้องเติม s ก็ก็จะตรงกับคำนี้นะครับ ก็แปลว่าทำ does นะครับเอ่อซึ่งถ้าเราจำคำเป็นชุด บางทีเราอาจจะคิดว่าเราอาจจะใช้คำว่า perform ที่ที่ที่แปลว่าลงมือทำด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าคำว่า conduct อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้สี่คำนี้ผมก็จะใช้สับไปสับมาบ่อยๆ เพราะมันใช้แทนกันได้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับ late night arrest ตามข่าวก็คือทางคณะยึดอำนาจเขาออกเคอร์ฟิวใช่ไหมครับว่ากลางคืนห้ามออกจากบ้าน แล้วตามข่าวก็จะมีว่าเนี่ยสองสามสี่คืนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพอตอนดึกๆเนี่ยทหารก็จะไปไล่จับพวกคนที่เขามาเข้าร่วมการเคลื่อนไหว CDM เนี่ยหลายๆเมืองหลายๆหมู่บ้านนะครับ มีข่าวกระทั่งว่าไปเอาพวกนักเลงหรือนักโทษที่เขาเพิ่งอภัยโทษให้ออกจากคุกมาเนี่ยนะครับ ก็เอาไปเหมือนไล่ทุบไล่ตีประชาชนตามหมู่บ้านตอนดึกๆด้วยนะครับ ใครออกมาประท้วงก็ไปไล่ทุบตีเขาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็มีข่าวแบบนั้น แล้วก็การที่เขาอภัยโทษให้คนออกจากคุกเนี่ยก็มีข่าวก่อนหน้านั้นอีกว่าเขาปล่อยคนออกจากคุกเพื่อเคลียร์พื้นที่นะครับ จะได้จับกลุ่มคนที่ต่อต้านการยึดอำนาจไปเข้าคุก จะได้คุกจะได้มีที่ประมาณนี้นะครับ ก็กลับมาที่ที่เนื้อข่าวเรานะครับ ก็คือเนี่ยบางคนที่มาเข้าร่วมเนี่ยนะครับ ก็ต้องเสี่ยงใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องตกเป็นเป้าในการจับกลุ่มนะครับ ซึ่งคณะรัฐประหารเนี่ยเขาออกมาไล่ล่าจับกลุ่มกันตอนดึกๆนะครับ ตอนที่เป็นช่วงเคอร์ฟิวนะครับ around the country คือทั่วประเทศเลยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามนะครับ ที่จะทำไมครับ crush popular opposition to its rule ก็คือเพื่อที่จะบดขยี้นะครับ crush นี่หมายถึงบดขยี้ใช่ไหมเพื่อที่จะกดนะครับ การต่อต้านของประชาชนนะครับ ที่มีต่อการปกครองของพวกเขานะครับอ่ะ popular มันไม่ได้แปลว่านิยมอย่างเดียวนะครับ popular มันก็เป็น adjective ของคำว่า people นั่นแหละนะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือเป็นการอะไรนะการต่อต้านของประชาชนนะครับอ่ะลองดูประโยคถัดไปนะครับ uh, but many others are struggling อันนี้เป็น verb เป็นแกนของประโยคนะครับ with a more basic problem colon เดี๋ยวมีส่วนขยายนะครับ meeting their material needs as they forgo an income in their bid to bring down the junta นะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่กำลังแบบดิ้นรนนะครับ struggle หมายถึงแบบดิ้นรนกระเสือกกระสนอย่างเงี้ยนะครับกำลังดิ้นรน เกี่ยวกับปัญหาที่มันพื้นฐานกว่านั้นอีกนะครับ คือไม่ใช่ปัญหาเรื่องกลัวจะถูกจับอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีปัญหาที่พื้นฐานกว่านั้นอีกก็คือ meeting their material needs นะครับ ก็คือเอ่อต้องสนองความต้องการทางวัตถุของเขานะครับคำว่า material needs เนี่ยคือแปลตรงตัวคือความต้องการเชิงวัตถุอะแต่ว่าถ้าพูดให้เป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายก็คือปัจจัยสี่นะครับ ก็คือเขาลางานประท้วงแล้วเนี่ยนอกจากจะต้องกลัวเรื่องถูกจับแล้วเนี่ยยังต้องมาห่วงปากท้องอีกว่าแล้วจะเอาอะไรกินนะครับ as they forgo forgo นี่หมายถึงการละวางอ่ะหมายถึงการข้ามหรือการละวางไปนะครับ เพราะว่าเขาทำไมครับเขาเอ่อทิ้งรายได้เขาใช่ไหมครับ เป็นเดิมพันใช่ไหม bid หมายถึงการพนันหรือเดิมพันใช่ไหมครับ เพราะว่าเขายอมทิ้งรายได้เขามาเป็นเดิมพันในการปลดกลุ่มยึดอำนาจนะครับ bring down ก็คือเอาลงมาใช่ไหมเอาเอาอำนาจคืนมานะครับ จากใครครับจากฮุนต้าก็คือจากพวกกลุ่มคนที่ใช้กำลังยึดอำนาจนะครับ อันนี้เป็นภาษาละตินภาษาสเปนนะครับ ตัว J เขาจะออกเสียงเป็นฮอนกฮูกผสมคอควายนะครับ แต่ว่าผมออกเสียงไม่ถูกนะครับ ก็เลยออกเสียงเป็นฮอนกฮูกเฉยๆเรียกว่าฮุนต้านะครับ ไปอ่านข่าวบางทีเราจะเห็นคำที่เขาเขียนตรงๆเลยก็คือ military junta นะครับ ถ้าจำไม่ผิดอะฮุนต้านี่มันหมายถึงแบบใช้กำลังอะนะครับ คือใช้กำลังเพื่อไปเอาอะไรมาเป็นของเราเนี่ย สเปนเขาใช้คำว่าฮุนต้าแล้วก็ก็เลยเอามาใช้ในเกี่ยวกับเรื่องคณะรัฐประหารเนี่ยบ่อยๆในข่าวหนังสือพิมพ์นะครับย่อหน้าถัดไปของข่าวนะครับซึ่งผมตัดมาสี่ย่อหน้ามั้ง อันนี้เป็นย่อหน้าที่สามนะครับ uh, It is in recognition of this sacrifice that new groups have begun นี่เป็น verb นะครับ is ก็เป็น verb have begun ก็เป็น verb นี่สองประโยคนะครับ to crop up to assist public employees in need นะครับเอ่อไอการเสียสละอันนี้มันก็ถูกรับรู้กันนะครับ คือเพื่อเป็นการตอบสนองหรือเพื่อเป็นการขอบคุณหรือเพื่อเป็นการบอกว่าเราอะประชาชนอะรับรู้ถึงการเสียสละอันนี้นะครับ New groups นะครับ ก็มีกลุ่มคนที่ตั้งขึ้นมาใหม่หลายๆกลุ่มนะครับ เห็นเขาเติม s นะครับก็เนี่ยก็มีกลุ่มใหม่ๆเนี่ยที่ตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะช่วยข้าราชการที่มีความต้องการนะครับคำว่า crop up เนี่ยจริงๆมันก็ความหมายก็คล้ายๆกับว่า begin นี่แหละ คือ crop up crop เนี่ยมันหมายถึงพืชใช่ไหมครับ เวลาพูดถึง crop ปุ๊บเนี่ยผมจะนึกถึงพวกแบบไร่ข้าวโพดไร่ข้าวบาเล่ข้าวสาลีหรือนาข้าวของเราอะไรเงี้ยนะครับ crop มันหมายถึงพวกพืชล้มลุกพวกพืชธัญธัญพืชหรือพืชที่แบบปลูกเป็นฤดูกาลอะปีหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยเรียกว่า crop แต่ในที่นี้เขาใช้เป็น verb ใช่ไหมครับ crop up ก็หมายถึงปลูกนั่นแหละ ในที่นี้ก็คือให้เซนส์เหมือนกับคำว่า begin นั่นแหละนะครับอ่ะก็มีหลายกลุ่มตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือข้าราชการกลุ่มนั้นนะครับ เพราะว่าเขาเสียสละนะครับ These groups With names like We Support Heroes and two twenty-one Sturdy Hand are trying อันนี้เป็น verb นะครับ are trying to ensure that อันนี้ตัดประโยคใช่ไหมครับ เดี๋ยวมีประโยคใหม่ The regime doesn't win อันนี้ verb นะครับ by attrition what it can achieve through fear and intimidation นะครับ ตรงขีดกับขีดตรงนี้เราจะมองว่าเป็น comma comma ก็ได้นะครับ อะไรก็ตามที่อยู่ระหว่าง comma comma ก็เป็นส่วนขยายของไอ้สิ่งที่นำหน้ามันมาใช่ไหมครับ กลุ่มเหล่านี้นะครับ ซึ่งตั้งชื่อประมาณว่าเนี่ยก็มีชื่อเช่นอะไรบ้างนะครับ We Support Heroes นะครับ กลุ่มหนึ่ง แล้วก็ two twenty-one Sturdy Hand อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ Sturdy นี่ไปเปิดดิกนะครับ ก็จะเจอคำว่า sturdy หมายถึงมั่นคง หมายถึง strong อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นมือมั่นมืออันมั่นคง อันอย่างอันนี้ ชื่อกลุ่มแรกนี่ตรงไปตรงมาเลยใช่ไหม เราสนับสนุนฮีโร่ใช่ไหมครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบอกว่าเป็นมืออันมั่นคงที่จะช่วย รองรับกลุ่มคนที่เขา เสียสละตัวเองนะครับ กลุ่มคนพวกนี้ทำไมครับ are trying พยายามที่จะ ทำให้มั่นใจว่า คณะรัฐประหารเนี่ยนะครับ จะไม่ชนะด้วยการ เสียดสีนะครับ คือ attrition เนี่ยไปเปิดดิกนะครับ มันจะหมายถึง abrasion ที่แปลว่าขัดสีนะครับ หรือว่า corrosion ที่หมายถึงการกัดกร่อน คือมันสื่อถึงการ ใช้เวลาในการ เดินทางไปสู่เป้าหมายอะคือ คือเรา คือนึกถึงตอนเมื่อก่อนใช่ไหมเวลาเราบางทีเราก็จะมีวิธีหนึ่งในการปราบข้าศึกด้วยการเอากำลังไปล้อมค่ายเขาไว้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ล้อมไว้อยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่า ข้าศึกที่อยู่ในค่ายนั้นก็จะแบบเสบียงหมด แล้วก็ยอมแพ้ไปเองอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาพวกนี้เขาก็จะเขาก็เข้าใจว่าเนี่ย เดี๋ยวพอ อะไรนะ พวกข้าราชการเขาลางานประท้วงกันใช่ไหมครับ รายได้เขาเสียเนี่ย ทางผู้ปกครองผู้ยึดอำนาจเขาก็คงมองว่าเดี๋ยวมันก็ต้องกลับไปทำงานนั่นแหละไม่มีกินเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปทำราชการอย่างเก่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเนี่ยก็คือเขาจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นไงคือเขาจะไม่ยอมแบบ ใช้เวลาขัดสีพวก ทำเป็นดื้องานประท้วงอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเขาก็ต้องสมซานกลับมาทำงานให้ ราชการเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ากลุ่มคนพวกนี้ก็บอกว่าไม่จะไม่ให้พวกผู้ปกครองทหารพวกนี้ชนะด้วยกลยุทธ์แบบนั้นนะครับ เอ่อเพราะว่าทหารเองเขาก็รู้ใช่ไหมว่าไอการเอาชนะประชาชนน่ะเนี่ยมันไม่สามารถ สำเร็จได้ด้วยการใช้ความกลัวหรือการ เอ่อข่มขู่คุกคามนะครับ intimidate นะครับ ย่อหน้าสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นคำพูดละนะครับ Whenever we urge อันนี้ verb นะครับ civil servants to stay away from work there are อันนี้ก็เป็น verb นะครับ แต่ว่ามันมาเป็นชุดใช่ไหมมันมาเป็นคำนี้ there are always some who ask who นี่ก็ตัดอีกประโยคนึงนะครับ เป็นประโยคเชื่อมนะครับ who ask us นี่ตัดอีกประโยคแล้วนะ they can feed themselves นะครับ เอ่อเมื่อเรานะครับ urge ก็คือกระตุ้นใช่ไหมคือแบบเหมือนไปกระตุ้นให้ราชการเนี่ยเขาหยุดงานประท้วงอ่ะนะครับ มันก็จะต้องมีบางคนนั่นแหละถามเรากลับมาแหละว่าอ้าวแล้วเขาจะเอาอะไรกินเนี่ยเขาจะเลี้ยงตัวเองได้ยังไงนะครับ how they can feed themselves นะครับ That's why อันนี้คือ verb นะครับ that is why we form this group why นี่ก็เป็นตัวเชื่อมประโยคใช่ไหมครับ so that นี่เชื่อมประโยคใช่ไหมครับ We could answer that question and show our unity, said a member of a group that calls it itself Get Well Soon นะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุว่าทำไมเราถึงตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา เพื่อที่เราจะได้ตอบคำถามเหล่านั้นนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเรานะครับ สมาชิกของกลุ่มนะครับ ที่เรียกตัวเองว่า Get Well Soon นะครับ ก็ได้กล่าวไว้นะครับอ่าเนื้อข่าวที่ผมตัดมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูรูปนะครับอ่านี้ก็เป็นประชาชนออกมาประท้วงกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นการเดินขบวนของกลุ่มนี่แหละครับ พวกครูวิศวกร หมอพยาบาลเงี้ยนะครับ ที่เขาลางานประท้วงการยึดอำนาจของทหารนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงเอาข่าวนี้มาอ่านกันเท่านี้นะครับ ถ้าใครบังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วสงสัยว่าวิดีโอชุดที่ผมเรียกว่า Reading Comprehension ฉบับประชาชนคืออะไรเนี่ย ก็ลองเอ่อคลิกเข้าไปดูที่ตอนแรกนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นการปูพื้นเล่าให้ฟังว่าผมตั้งใจทำคลิปชุดนี้มาเพื่ออะไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถไปคลิกดูคลิปอันไหนก็ได้ที่สนใจนะครับ ก็ลองเลือกเลือกดูจากหัวข้อนะครับมีอันนึงที่ผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ คือผมตั้งใจจะทำให้คลิปมันสั้นๆประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนี่แหละ แต่ว่าโดยนิสัยคือพอผมตัดมาสั้นกว่านี้เนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันอ่านแล้วมันไม่ได้ความอะไรเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวพยายามจะปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้คลิปมันสั้นลงนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ